จะบอกว่าตรงนะคะ เพราะว่านี่เลยซอยสุวินทวงศ์ซอย 4 คือเต็นท์เรานะ แล้วก็นี่ที่จอดรถของเต็นท์บอยตะกรุ๊ปนี่ใหญ่เวอร์
เปลือยหมดเปลือกไม่มีปิดเลยนะคะ กว้างจริงๆ นี่เดี๋ยวไปนอนให้ดูไอ้ยะ ไปกลับบ้าน
บอย ออโต้กรุ๊ป
อีโคคาร์ราคาประหยัดผ่อนเบาๆเพียง 5,000 บาท แต่ได้ตัวท็อปไปเลยกับคันนี้ SUZUKI CIAZ 1.25 RS ปี 2019 เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆ เม็ดอาร์คสวยเลยน็อตก็ไม่มีการไขนะคะอันนี้น็อตแก้มก็ไม่มีฝากระโปรงก็ไม่มีการไขเลยนะ เดิมๆเลย คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,242 ซีซีนะคะ 91 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุด 118 นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะว่า RS คันนี้ได้อะไรมาบ้าง เริ่มที่กระจังหน้าเลย คันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ล้อขอบ 16 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กนะ แล้วก็กระจกพับข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วย คันนี้นี่มี keyless ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเม็ดอาร์คให้ดูกัน นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูครบ 4 มุมเลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในของเจ้า SUZUKI CIAZ 1.25 แล้วนะคะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start มาแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้วิ่งเพียง 58,000 โลเท่านั้น พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction มีสั่งการด้วยเสียงด้วยนะ แล้วก็นี่เลยหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะคะ มี Navigation ให้ด้วย นี่พี่ตากล้องมาดูเลย นี่พื้นที่ของบอยตะคุปโคตรใหญ่ นี่ลานจอดรถ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย นี่เดี๋ยวเรามาลองเสียบให้ดู เสียบ USB ตรงนี้เลย แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์ของเรา เห็นไหม เท่านี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนของเราก็เป็นหน้าจอมือถือได้แล้ว สามารถฟังเพลงได้นี่ ดู map ได้ จะโทรหาใครก็ได้นะ คันนี้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีหน้าจอดิจิตอลให้ด้วย แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะคะ เบาะคันนี้นะคะ ให้เป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย คันนี้นะคะมีกล้องมองหลังด้วย มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย โอ้ด้านหลังจะบอกว่ากว้างมากเลยนะคะ นั่งสบายมาก นี่ไมล์สูง 165 นะคะ แล้วดูพื้นที่ที่เหลือ โอ้โห นี่ขนาดคนตัวใหญ่นั่งนะเนี่ย สบายเลย แล้วก็นี่ด้านหลังนะคะ มีแอร์แยกให้ด้วยนะ สามารถเปิดปิดเองได้ นี่ปรับเปิดปิดได้ หนาวก็ปิดไป ร้อนก็เปิด แล้วก็มี power outlet ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลย คันนี้นะคะบอยตะกรุบขายอยู่ที่ 379,000 บาท ผ่อนเพียง 5,800 เท่านั้น และที่สำคัญจ่าย 5 บาท รับดอกเบี้ยไปเลย 2.55 หรือ 2.99% ผ่อนนาน 84 เดือน และมั่นใจได้เลยนะคะว่ารถของเราทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เพราะผ่านการตรวจสภาพมากถึง 344 จุดจาก Good Inspection นะคะ เป็นบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นนะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงหรือว่ามาลองขับได้ที่เต็นท์บอยตะกรุ๊ปอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ซอย 4 เขตมีนบุรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปหรือโปรโมชั่นดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย